สวัสดีครับ คนหมักเล็กเด็ดพุทธคุณทุกคนเลย วันนี้วันที่ 30 เดือน 9 2064 จะลงแนวทางให้มี เวียดนามแล้วก็มีดาวโจร VIP ลาวสตาร์เนาะแล้วก็มีหุ้นจีนวันนี้ขอให้เฮงเด้อวันที่ 30 เดือน 9 2064 เนาะก่อนจะนำเลขไปฟังคำเตือนก่อนเด้อฟังคำเตือนก่อนคำเตือนเลขที่ให้ไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นำเป็นเพียงแนวทางเนาะดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยมันจะออกอะไรเนาะพี่น้องเนาะขอให้เฮงนะครับเด้ออ่ะก่อนจะไปเอาแนวทางอย่าลืมคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เหมือนเดิมเนาะถ้าใครที่ชอบผลงานก็อยากกดติดตามก็สามารถกดติดตามหรือว่าพี่ๆคนไหนเนาะที่อยากช่วยผมก็อยากช่วยผม แชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์เลขของผมไปเนาะก็อยากให้พี่ๆช่วยกันบอกพี่เพื่อนๆพี่ของพี่ต่อเนาะเพื่อนๆต่อไปเนาะ บอกเพื่อนๆหลายๆคนเนาะเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะก็ขอขอบใจหลายๆด้วยครับเด้อ สำหรับ พี่ๆคนไหนเนาะที่ อยากมีน้ำใจหรือว่าถูกหวยกับผมทุกวันทุกวันก็สามารถ ทักมาในคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณครับหลายๆเด้อที่ อยากส่งน้ำใจให้เนาะก็ขอบคุณครับหลายๆเด้อครับเด้อขอให้เฮงๆเด้อครับ เอาเรามาเอาเลขกันเลยเนาะวันนี้วันที่ 30 เดือน 9 2064 ลาวสตาร์ให้เด่นไปที่ 6 กับ 5 ลาวสตาร์เรียงให้ไป 8 9 1 2 จับใส่ยังไงครับ 6 5 6 8 6 9 6 1 6 2 5 8 5 9 5 1 5 2 ใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันก็ได้ครับมี 8 9 8 1 8 2 9 1 9 2 1 2 แล้วแต่พี่น้องชอบเลยถ้าไม่ชอบผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้นะครับ ผมเน้นไปที่ 26 กับ 25 แล้วก็ 68 61 เนาะมี 4 หางผมให้ไปเลข 3 ตัวให้ไป 026 025 บนล่างเหมือนกันปิ้นกลับด้วยนะครับลาวสตาร์วันนี้ขอให้เฮงๆครับ เรามาต่อกันที่หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้ตอนเช้าประมาณ 10:30 นกับตอนบ่ายเนาะ วันที่ 30 วันนี้เดือน 9 2064 ให้เด่นไปที่3 กับ 6 รูดตรงๆถ้ามันเข้ามันจะเข้าตรงๆไม่ต้องกลับหุ้นจีนนะครับ รูดยังไงรูด 3 กับ 6 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 0 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 รูดตรงๆไม่ต้องกลับบนล่างเลยทั้ง2เวลาถ้าใครอยากกลับก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ บนล่างเหมือนกันเนาะขอให้เฮงเด้อหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 30 วันนี้ครับ เอามาต่อกันที่ดาวโจรต่อเลยดาวโจร VIP เนาะวันที่ 30 จะเป็นเที่ยงคืน 30 นาทีวันนี้เนาะเวลาเที่ยงคืน วันที่ 1 จะเป็นเวลาตี 3 5 นาทีเนาะให้เด่นไปที่ 6 กับ 5 5 กับ 6 เนาะ5 กับ 6 ลูด ย้ำว่าลูด 5 ลูดไปกลับนะครับลูดยังไงลูด 5 5 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 ไปกลับด้วยเนาะผมกลับให้เรียบร้อยผมเน้นให้ 59 เนาะ รูด 6 ย้ำว่ารูดตรงๆไม่ต้องกลับเนาะรูดตรงๆแต่ถ้าพี่น้องอยากกลับก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ รูด 6 รูดยังไง 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 เลยเนาะ รูดตรงๆตัวนี้รูดตรงๆย้ำว่ารูดตรงๆเนาะ บนล่างเหมือนกันทั้ง2เวลาถ้าไม่ออกเวลาเที่ยงคืน30ให้ต่อตี 3 5 นาทีเด้อดาวโจร VIP วันนี้ขอให้เฮงๆครับ และมาต่อกันที่ฮานอยเนาะฮานอยเวียดนามอันเดียวกันเนาะ วันที่ 30 วันนี้เดือน 9 2064ฮานอย 4 รอบ 4 เวลาของเราก็มี 4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมงเนาะ เด่นไปที่ 3 กับ 2 เรียงให้ไป 5 6 8 9 จับใส่ยังไงครับเลขมีแค่ 6 ตัวจับใส่ 3 2 3 5 3 6 3 8 3 9 2 5 2 6 2 8 2 9 ใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับกันได้ครับมี 6 5 5 6 5 8 5 9 6 8 6 9 8 9 แล้วแต่พี่น้องชอบเลยถ้าไม่ชอบผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถสลับจับใส่เองได้เนาะ ทีนี้ผมเจาะจับให้มีผมเน้นให้ 23 กับ 29 เนาะแล้วก็มี 39 กับ 26 มี 4 หางพอเนาะผมเน้นให้แล้วก็สูตรเทียบเรามาดูสูตรเทียบทำมาได้ตัวไหนสูตรเทียบทำออกมาได้ 2 9 0 1 3 4 2 เป็นตัวเด่นเนาะ ผมคิดว่า 29 เป็นไปได้เพราะว่ามันติดอยู่ในนี้29 แล้วก็มี4มี 3 3 เป็นตัวเด่นด้วย 32 39ก็แล้วแต่พี่น้องจะจับใส่เนาะ ทีนี้เรามาดูสูตร 3 ตัวบ้างสูตร 3 ตัวทำออกมาได้ 4 5 8 9 8 4 5 8 9 0 เนาะ ใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องไปสลับจับใส่เองอีกรอบได้เลยเนาะผมเน้นไปที่ 589 กับ 590 เนาะฮานอย4รอบ4เวลาวันนี้ขอให้เฮงเด้อ เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะวันที่ 30 เดือน 9 2064 วันนี้ขอให้เฮงๆเด้อ ก่อนอื่นเลยเนาะขอบใจผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบใจ สำหรับพี่ๆคนไหนที่กดติดตามผมเนาะขอบใจหลายๆเด้อครับเด้อสบายดีครับ